สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้ยังอยู่กับชุดแท้งค์น้ำหอสูงนะครับผมเซตนี้ เป็นงานไซส์ขนาด 6 เมตรนะครับผมรับถังขนาด 2500 ลิตร 4 ใบนะครับตัวนี้โครงสร้างงานถักจะเป็นตะแกรง 2 ชั้นเลยนะครับผม ถักเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะขัดเหล็กออกเป็น 2 ชั้นนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นงานฐานล่างนะครับผมตัวนี้เทพื้นคอนกรีตหนามากๆนะครับตัวนี้เราจะเทประมาณ20 เซนนะครับผมเฉลี่ย 20 ถึง 22 เซนนะครับตัว นี้ครับอันนี้ก็จะเป็นทางเดิน นะครับ นี่ทางเดินสำหรับมาหาตัวปั๊มซับเมิร์สนะครับผมเซตนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดโครงสร้างงานฐานนะครับผม โอกาสท่านใดสนใจนะครับผมงาน หอถังงานแท้งค์น้ำนะครับ เน้นที่คุณภาพนะครับผมตลอดการใช้งานนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผม งานดีงานคุณภาพเลยครับผม โคราชโซล่าเซลล์ของเราครับผม